ายสื่อฮะ
ไพลินบินชมเรือ
เอาละครับเข้า เทียบ ขึ้นแล้ว
นิ่งแล้ว
ลงน้ำกันเดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดกระบึงกาฬครับในนามเทพ ราชพฤกษ์
ร่องน้ำสีน้ำเงินในน้ำอูต่อเรือลูกช่างไม้
เปิดกองเหลือในสนามเทศบาลตำบลท่าสะอาดดูที่ว่าสามสิบที่หมายท่านกิจชัยศิลปารายะของถิ่นจังหวัดบึงกาฬให้การสนับสนุนและร่วมชมร่วมเชียร์เป็นประธานในการเปิดงานร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพราชพฤกษ์จากจังหวัดบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองไรหมดไม่มีอะไรขยี้จี้กับทางด้านของเรือไม่ธรรมดาอูต่อเรืออูต่อเรือลูกช่างไม้จากท่าลานไปเรือเจ้าบ้านเรือเจ้าท่าเรือเจ้าถิ่นดูดีดูนี่ร่องน้ำแดงเลยจะก่อนแล้วเรือจะก่อนแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นดูขณะนี้บอกว่าต่างคนต่างต่างคนต่างมันดูต่างคนต่างมันจะแซงกันดูดูว่าร่องน้ำสีแดงได้เปรียบอยู่นี้ดูสีสีน้ำเงินไม่มีไล่ขยี้ขึ้นมาจะทันหรือไม่ทัน
จะทันหรือไม่ทันเป็นแรงกันมาอยู่ต่อเรือไล่ขึ้นมาอยู่อีมาขึ้นมาอยู่ขึ้นมาอย่างไรกันมา
โอ้โหถามว่าราชพฤกษ์
เข้า